ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลส กับเคารพพ่อครูสมณโพธิรักษ์ที่เคารพอย่างสูง ขอกราบเป็นเตอาวุโสครับ เจริญธรรมญาติธรรมทุกๆท่านนะ วันนี้ก็จะแนะนำญาติธรรมนี่มาจากแดนไกลนะ <laughs> แดนไกลคือ ปราจีนบุรีนะก่อนที่จะ รู้จัก โยมเนาะแต่มาอ่าน โศกธรรมของพ่อครูที่เขียนไว้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า สิงหา สองพันห้าร้อยยี่สิบ สี่สิบห้า ปีที่แล้วเนาะ แต่ว่าแต่ว่ามันก็ทันสมัยดีทันสมัยดีแล้วก็ตรงกับบุคลิกลักษณะของคุณ โกสุมเนาะ รู้จักจิตของตน ที่มันมีลักษณะปลดปล่อยแล้ว เบาว่างเบิกบานแจ่มใส เพราะได้ปลดได้วางอารมณ์ที่เป็นอกุศลให้ได้ และเราจะเป็นอยู่ให้มีฐานจิตเช่นนี้ให้ได้เสมอเสมอ ดังนั้นเมื่อไม่มีอกุศลจิตอะไรเลย เขาก็จะสบายผ่องใส มีปัญญาดีเสมอ และถ้ามีผัสสะ ที่ก่อให้เกิด อกุศลจิตอะไร ไม่ว่ามากหรือน้อยนิด ก็จะต้องให้จางคายหรือปล่อยปะสลัดออก ให้มาอยู่ในฐานจิตที่สบายผ่องใสนั้นให้ได้ทุก ทุกครั้งทุกๆครั้ง เนี่ย ฉะนั้นพวกเราแต่ละคนถ้าเรามีฐานจิตที่ปล่อยวางได้แล้วมันจะสบายไม่ได้มีผัสสะเข้ามาเราก็ สลัดหลุดให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้ไม่ต้องทุกข์อีกต่อไปเนาะเพื่อไม่เสียเวลา ให้แนะนำโยมโกสุมก่อนเชิญ เป็นใครมาจากไหน เป็นญาติธรรมเก่านะแต่มารู้จักมาตั้งสามสิบกว่าปีแล้วสมัยทำงานชมรจะรู้จัก เพื่อไม่เสียเวลาเชิญแนะนำตัวเอง
ขอ กราบเข้าลาวะคุณงามความดีของพระครู ของสมณะ สิกขมาศ ญาติธรรมทุกท่านนะคะที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ที่ทุกพุทธฐานนะคะ
เป็นคนที่ไหนแนะนำตัวเอง
ท่านถาม เออค่ะ อยู่เป็นคนจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บุรพาโศก บุรพาโศกนี่ก็ เป็นตอนที่เราตั้งทีแรกนี่ก็คือ มันมีนครนายก ปราจีนแล้วก็สระแก้วนะคะ สามจังหวัดรวมกัน ก็ตอนนั้นยุติธรรมก็คือคักดีก็ช่วยกันก่อตั้งมาเนาะ แล้วก็จนมาเป็นศูนย์ได้อบรมปี สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด นะคะ ก็ได้ทำพร้อมๆกับศูนย์ของที่ชาวโศก ยี่สิบเจ็ด ศูนย์พร้อมกันค่ะท่าน
บุรพาโศกก็คือ ที่ของแม่ยกให้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็น้องยกให้อีก
ของคือมรดกที่แม่ให้ที่แปลงนั้นประมาณ
ประมาณกี่ไร่
ยี่สิบ ไร่ตามนสสามนะคะ
อ่า อ่า
แต่ตอนที่กรมที่ดินเขามาออกรังวัดให้นี่ก็เอาไปทำถนนบ้าง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ขุดสระน้ำไป ก็เลยวัดใหม่ก็เหลือแค่ สิบแปด ไร่
สิบแปดไร่ก็ไม่เป็นไรนะ
ไร่ค่ะ ค่ะ
สิบแปดไร่ก็เยอะนะ
ค่ะ <laughs> สิบแปดไร่
สิบแปดไร่เยอะ อ่ะเพื่อไม่เสียเวลาเนี่ยโยมโตที่ไหนเกิดที่ไหน
ค่ะ ค่ะ ก็เกิดที่หมู่บ้านหัวซา จังหวัดปราจีนบุรี อำเภอเสียโพธินะคะ
อ่า
ค่ะ เด็กๆก็เป็นลูกชาวนา นะคะ พ่อแม่ก็ทำงาน พ่อไปเป็นทหาร แม่ก็เลี้ยงลูกมานะคะ เป็นทหารตอนสมัยเชียงตุง เอ่อ ก็เป็นลูกนายพลนะท่านพลพลทหาร
ลูกนายพล เป็นรถพลทหารเออ
<laughs> แล้วก็เป็นหลานนายพลนายพันลุงก็ชื่อพลค่ะ เขาก็แซวบอกโอ้ยฉัน
โอ้เป็นลูกนายพลหลานนายพลนั่นเนี่ย
ใช่ ฉันก็เป็นหลานนายพล เป็นลูกนายพลเหมือนกันนะ ก็บอกเขานะคะ ก็พูดเล่นไปตามภาษาเด็กๆท้องนาก็ไม่มีอะไร ชีวิตมันก็เป็นไปตามนั่นนะคะคนสร้างกัน
เป็นลูกนายพลนี่ตอนเด็กลำบากไหม
ลำบากค่ะ เพราะถ้าคิดว่าลำบากก็ลำบากว่าสนุกก็สนุก แต่ว่าชีวิตมันก็เป็นแบบนั้นมา เพราะว่าพ่อแม่พาทำอยู่ทำกินแบบนั้น ทำนาทำสวนทำไร่ไปเรื่อยๆนะคะ ก็หน้าที่เราก็คือเลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย
<laughs> เลี้ยงควายพอโตหน่อยพอหาบก้าไหวก็ไปช่วยแม่ก็ใส่ให้ข้างละมัดสองมัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไป
อ๋อ
ก็พอเรียนประถมจบก็ไปเรียนมัธยมตอนช่วงเรียนมัธยมนี่ก็
แล้วถามหน่อยตอนเด็กที่ทำนาทำนาเป็นไหม
ก็ไถ <laughs> ขำด้านหนึ่ง
อ่ะ
ไถนาเนาะแม่อยากไถนาพ่อก็เอาควายเทียมไถให้เนาะ
เออ
ก็จับหางไถมือมันตัวเล็กหน่อยมันยังไม่ทันจะถึงหางดีเท่าไหร่ก็โหนโหนแขวนแขวนพอไปถึงตรงเลี้ยวหัวมุม
อืม
<laughs> เลี้ยวไม่ได้ท่านควายมันก็วิ่งไปเราไม่ได้ดึงไถมันก็ไปชนอยู่ที่คันนามันก็ไปไม่ได้
อา อายุเท่าไหร่ตอนที่ทำทำนา
ตอนนั้นอยู่ ประมาณปหก ปหกค่ะปหกแต่ตัวเล็ก
โอ้ก็ประมาณสิบ สิบเอ็ดสิบสองก็พอได้อยู่เนาะ
ค่ะ ก็แต่ว่าเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กอะค่ะ ก็สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าเซนสามสิบเซนประมาณนี้ค่ะ
อ๋อตัวเล็ก ก็ก็ตัวตัวตัวไม่ใหญ่เนาะ
<laughs> ค่ะ แต่ แต่รักนะคะ ควายเนี่ยรักรักเขามากเลย
ขี่ขี่ควายเป็นไหม
ได้ค่ะ ควายที่เขาที่เขาไม่สามารถคนอื่นขึ้นหลังเขาได้นี่แต่เราขึ้นได้
เออ
เพราะว่าใจที่เราอาบน้ำให้เขาทุกเย็นทุกเย็นทุกเย็นเนี่ยขัดตัวให้เขาเนี่ยค่ะ
อ๋ออ๋อ มันจำเราได้เนาะ
ค่ะแล้วเขาให้เราก็เสร็จแล้วก็นอนไปนอนเล่นบนหลังควายได้
จำได้ เห็นว่าตอนเด็กลำบากมากก่อนจะไปโรงเรียนต้องหั่นกล้วยใช่ไหม
ทุกเย็น ค่ะไปตอน แล้วก็พอมาเรียนมัธยมเนี่ยต้องเดินจากบ้านออกมาขึ้นรถที่ถนนเนี่ยรถมันก็จะวิ่งมาเป็นเวลามาเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็แปดโมงครึ่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็ต้องรีบตื่นมาซอยซอยหยวกกล้วยแม่ก็เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรตามชาวชาวบ้านที่เลี้ยงกันนะคะก็ ต้องไปซอยกล้วยตามไม่ให้แม่ก่อนเพื่อที่จะเลี้ยงหมูแล้วก็ถึงอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวก็เรียนมาแล้วจบจากนั้นก็ปีหนึ่งสี่นะคะพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ก็เข้าไปที่
อ่า
ไปไหนดีเนาะก็ไปสอบไปสอบที่ที่โรงพยาบาลวชิระไปสอบที่ศิริราชก็ไม่ได้ก็เลยมีที่วชิระอีกเขาบอกว่าให้เรียนปีเดียวแล้วก็จะได้มีเงินเราก็เออน้องก็ยังเรียนอยู่นะเราก็ทำยังไงที่จะหาเงินช่วยทางบ้านได้เราก็ตัดสินใจเรียนไปสอบอันนี้ก็ได้ติดแล้วก็ เอ่อก็ได้อยู่ในนั้นนะคะในหอพัก กินอยู่นอนที่นั่นเป็นวันนั้นเราไปมอบตัวเราจ่ายเงินไปประมาณแปด แปดร้อยบาท
อืม
นะคะตอนนั้นเขาก็จะตัดชุดขึ้นทำงานให้เรามีผ้าปูที่นอนให้หมอนให้
อืม
ตะกร้าซักผ้าพวกนี้ค่ะท่านที่
กินอยู่ในนั้นเลยใช่ไหม
ค่ะอยู่ในนั้นเลยเขาบอกว่ามีเบี้ยเลี้ยงให้วันละยี่สิบบาทแต่แต่เขาหักเป็นค่าใช้จ่ายแต่ละวันของเราเลย
เป็น โรงพยาบาลอ๋อ
ค่ะของกทมค่ะของกรุงเทพมหานคร
อ๋อ อ๋อกทม
แล้วก็เรียนจบผู้ช่วยพยาบาลนะคะ เอ่อแล้วก็ไปทำงานทำงานที่เอ่อตึกศัลยกรรมอุบัติเหตุนะคะเป็นงานที่หนักมากคนไข้เนี่ยโอ้โหอุบัติเหตุมาเนี่ยมานอนไว้แล้วก็ต้องเช็คสมองนะคะตรวจคลื่นสมองให้เขา
ไปเป็นผู้ช่วยพยาบาลต้องต้องเปลี่ยนที่นอนไหม
ทำมัน เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนที่นอนเจอขี้เจอเยี่ยวแล้วทำใจยังไงอ่ะ
เปลี่ยน <laughs> ทั้งนั้นเลยค่ะตั้งแต่ฝึกงานแล้วท่านตั้งแต่ฝึกงานเนี่ยเราต้องทำหมดทุกอย่างเลยพูดพูดเหมือนว่าถ้าคนจะมาเลือกสายงานนี้นะใจต้องวางแล้วนะคะว่าคือเราไปเป็นคนรับใช้ให้เขาเลยตั้งแต่ไปเช็ดเตียงเช็ดข้างเตียงไปจัดตู้อะไรที่เขาวางของให้นะคะ
เออ อืม
แล้วก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้เขาอย่างคนไข้ที่นอนติดเตียงเนี่ยเราก็ต้องไปฝึกว่าจะเปลี่ยนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลิกตัวไปข้างโน้นทำอย่างเงี้ยต้องมีสเต็ปของเขาค่ะ
ทำทำอยู่นานหลายนานไหม
แล้วก็พยาบาลนะ ก็ตอนเรียนก็หนึ่งปีแล้วก็ไปใช้ทุนอีกหนึ่งปีแล้วก็ย้ายไปที่โรงพยาบาลกลางค่ะพอไปโรงพยาบาลกลางเนี่ยบุคลากรก็ขาดเยอะเอ่อเขาก็ให้แต่ละหน่วยงานมาเลือก
เออ อ๋อ
มาเลือกไปว่าเราก็เลยได้ได้ตรงนั้นว่าพี่เขาถูกชะตายังไงเอาเลือกเราไปไปอยู่แผนกเภสัชกรรม
อืม อ่า
ค่ะไปอยู่
อยู่ฝ่ายเภสัชนะ
อ่าไปตอนนี้ไปทำงานฝ่ายเภสัชก็เลยไม่ได้ทำงานกับพยาบาลอีก
อืมแล้วข่าวว่าทำงานวชิระนี่ต้องเป็นเจ้าคณะเภสัชทำตอนนั้นไม่สมัยนั้นไม่มีคอมพิวเตอร์ทำยังไงบ้างอะ
ก็พอเปลี่ยนตำแหน่งมา เป็นเจ้าพนักงานเภสัชมันก็เครื่องอำนวยความสะดวกก็ยังไม่มีซองยาสมัยโน้นคงจะเห็นนะคะซองยาเนี่ยมันต้องเขียนชื่อเขียนชื่อคนไข้นามสกุลคนไข้แล้วก็เขียนชื่อยาติดลงไปด้วยค่ะว่าเนี่ยเผื่อที่ที่เป็นแบบนั้นเผื่อว่าถ้าคนไข้ทานยาแล้วเนี่ยเขาแพ้หรืออะไรเงี้ยเขากลับมาหรือไปโรงพยาบาลที่อื่นเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเออในคนไข้ทานยาตัวนี้ตัวนี้นะคะซึ่งถ้าเราไปซื้อที่คลินิกหรืออะไรหรือว่าร้านขายยาเนี่ยเขาจะไม่บอกเรานะ ว่าเป็นยาอะไรซึ่งยาเนี่ยจะมียาเลียนแบบมากเลยเหมือนกับว่าเรามีชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นเออลืมแนะนำตัวเองท่าน <laughs> พ่อครูก็เปลี่ยนชื่อให้ว่ารักเกื้อนะคะแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ว่ามีคำว่ารักชื่อเหมือนพ่อเราก็เลยไม่อยากใช้ก็เลย
รักเกื้อคือเกื้อกูลช่วยเหลือคนอื่น
รักเกื้อ ค่ะ
มารู้จักอโศกได้ยังไง
ตอนที่พอย้ายกลับมาที่ อ๋อยังไม่ได้ย้ายกลับมาปีสองแปดปีสองแปดเนี่ยคุณลุงจำลองไปสมัครผู้ว่ากทมใช่ไหมคะแล้วก็ดูดูโทรทัศน์ตอนเข้าเวร แล้วก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งหัวเกรียนๆแล้วท่านก็ไม่ไม่ติดอบายมุขทุกอย่างเลย เราได้ยินคนงานนะพูดบอกว่าเลือกเข้าไปสิเดี๋ยวเขาก็ไม่ให้นอนกับเมียไม่ให้กินหมูไม่ให้กินไก่ไม่ให้กินอะไรเราก็บอกว่าไม่ให้พวกแกกินเหล้า สูบบุหรี่ซื้อหวยอะไรพวกนี้ใช่ไหมเราบอกเฮ้ย ทำไมคนดีแบบนี้ถึงไม่เอาอ่ะ เราก็บอกว่าเอาหรือไม่เอาเราเอาก่อนหรือวะนึกใจใจเลยค่ะตั้งตั้งจิตวันนั้นวันนั้นเลยค่ะว่าถ้าเอ่อเบอร์เบอร์ห้าเนี่ยเป็นคนดีจริงนะคะ ขอให้ชนะการเลือกตั้งได้เป็นผู้ว่ากทมเราจะกินมังสวิรัติให้ทัน
โอ้
เจ็ดวันค่ะ
เจ็ดวัน
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ได้
แล้วทำไมคิดคิดยังไงอยากให้คุณจำลองเป็นผู้ว่าเพราะอะไร
เหมือนเหมือนพ่อค่ะพ่อเป็นพลทหารพ่อจะตัดผมเตียนๆแล้วพ่อก็ไปเป็นทหารมาพ่อก็ตัดผมเตียนๆแบบนั้นมาตลอดเลยค่ะ
อ๋อเหมือนพ่อ
ค่ะแล้วก็พ่อก็จะพ่อเป็นคนให้นะคะแต่พ่อไม่ให้กับคนอื่นมากพ่อให้กับครอบครัวเยอะ <laughs> แต่
อ๋อให้ครอบครัว
แต่ลุงจำลองให้มาก
ให้มากเกินไปนะ
ค่ะคุณจำลองให้มากก็เลยชอบ
อ๋อ
ชอบค่ะชอบอยากได้คนแบบนี้มาเป็นพ่อเมืองพ่อบ้านเพราะเราก็ทำงานในกทมก็เหมือนลูกบ้านนะคะ
เป็นคนเสียสละ อ่า อ่า แล้วได้เจอคุณจำลองบ้างไหมอ่ะชอบขนาดนี้
เราก็อยากได้ ค่ะพอพอพอลุงได้เป็นก็ไปที่สวนจตุจักร สวนจตุจักรเล็กๆอยู่มุมสะพานตรงเอ่อข้างๆอะไรร้านเก่าเล็กๆไม่ใหญ่ค่ะ
อ๋อ
ก็ยังไปพบคุณลุงไปไปเช็ดโต๊ะไปเก็บจานไปล้างจานแล้วก็ไปเห็นเด็กๆจาก จากศีรษะค่ะเด็กแซงแซว
อ่า
ใช่ไหมคะตอนนั้นน่าจะจำได้ประมาณนั้นนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็ได้มาแล้วก็
อ่า
ก็ไปอีกทีนี้ก็ ไปตามหาชุด เพลงชุดของท่านพุทธทาสที่เด็กๆร้องจะเป็นแสงธรรมมั้ง
อ๋อ อ๋อ
นั่นนะคะแล้วไม่มีไม่มี ก็มีคนแนะนำว่าให้ไป ให้ไปที่สันติค่ะ
อืม
ไปที่นั่นเผื่อเผื่อมีก็ขึ้นรถไม่ถูกเขาบอกรถเก้าเก้าสิบหก
อ๋อ
สายเก้าสิบหก
เรียบ
เออค่ะแล้วเราไปแล้วก็มองอะค่ะว่าเออมีถ้าถึงตรงนี้แล้วน่าจะมีคนที่ใส่ชุด ใส่ชุดแบบนี้ค่ะ
มาหอม อ๋อมาหอม
ว่าลงไป
อืม
ลงที่ป้ายนี้อะไรประมาณนั้นนะคะเราก็ลงตามเขาไป
อืม แล้วก็ถามนิดนึงกินอาหารมังสวิรัติยากไหม
ไม่ยากค่ะเพราะว่าตอนที่ ตอนที่อยู่บ้านเนี่ยแม่ก็จะทำน้ำพริกแล้วก็ผักลวกเพราะว่าเราไม่มีอะไรกินแล้วก็นอกจากปลาที่ท้องนา
อืม
แล้วเมื่อก่อนนั้นไม่กินปลาที่เขาเลี้ยงเลยนะคะเพราะว่าเหมือนมันมีโรคแล้วก็ข้างเปื่อยอะไรอะไรพวกเนี้ยก็จะไม่กิน
อืม อ๋อ
ค่ะ
เออ แล้วถามนิดตอนที่เราทำงานที่ชอที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลวชิระเอาเวลาไหนมาทำงานช่วยที่ร้านหมอที่ร้านมังสวิรัติอาตมาอยู่ประจำรู้จักตั้งแต่สามสิบกว่าปีแล้วเนาะเอาเวลาไหนที่จะมาช่วย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ช่วยงานที่ชมรอ่า
อ๋อค่ะพอดีก็กลับย้ายกลับมาก็มาอยู่ตำแหน่งเดิมตำแหน่งเจ้าพนักงานเจ้าพนักงานเภสัชเขาก็จะมีเวรคือเวรน่ะกลางวันน่ะทำทุกวัน เสาร์เสาร์อาทิตย์ก็เป็นเวร แล้วก็มีถึง ถึงตอนช่วงบ่ายแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นแล้วก็สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนพอถึงเสาร์อาทิตย์
เข้ากะเนาะ
ค่ะเข้ากะพอเสาร์อาทิตย์เราก็ขอขอแลก
แลกกับเพื่อน
แลกเพื่อนมาเป็นเวรบ่าย
อ่า
ค่ะเวรบ่ายเพราะเวรบ่ายออกเที่ยงคืนแล้วก็เข้าสี่โมงเย็นช่วงกลางวันเราก็มีโอกาสได้ไปชมรอท่าน
อ่าแต่มานี่เจอประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ก็ <laughs> ค่ะก็เช้าเช้าวันอาทิตย์ เอ้ยไม่เช้าวันเสาร์หรือเช้าวันอาทิตย์อะเร็วก็รีบตื่นมาแล้วก็ถีบจักรยานไป
อ๋อจากวชิระมาที่จตุจักรไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ ตอนแรกไปก็ไปได้ค่ะเห็นลุงเห็นลุงพอช่วงนี้มันย้ายไปตรงโน้นแล้วใช่ไหมคะ
อ่าใช่
ก็ย้ายไปที่ที่ร้านใหญ่ตรงทางรถไฟ ก็เรียกว่าเออเราไม่ทำอะไรไม่ได้ไม่เป็นรู้จักใครนอเราก็ไปเก็บเป็นเด็กเก็บจานเช็ดโต๊ะ
อ่า อ่า
ล้างชาม
ทางชามเออหลายอย่างเนาะ
ค่ะจะเจอคุณพรพิชัยก็จะทักว่ามาหาพี่น้อยนาเหรอครับ
อ่าฮะ
<laughs> บอกมาหาทุกคนละค่ะก็บอกค่ะแล้วก็เจอท่านอยู่ที่ร้านผักร้านขายผักต่อมาก็
อ่า
ลูกค้าเยอะขึ้นน้อยหนาก็ไม่ทันน้อยหนาก็บอกว่าพี่มาช่วยแพ็คของหน้าร้านค่ะอันนี้ก็เลยได้ไปทุกอาทิตย์ค่ะ
เออ เออแต่มาอยู่จารุอยู่ชมรเนี่ยเห็นวันอาวันเสาร์มาล่ะ วันอาทิตย์ก็มาละมาดูมาทุกครั้งนะคือเอาเวลาส่วน ที่แทนที่จะไปนอนนะออกเวลาแทนที่จะนอนมาช่วยงานที่ร้านเออน่าประทับใจ
ได้นอนท่าน
ฮะ
ออกเวรเที่ยงคืนก็ได้นอนค่ะ
เออได้นอนอ๋อได้นอน
ได้นอนก่อนจะนี่เราก็ตื่นมาใจมันอยากจะไปมันก็นอนหลับ
อ๋อ เดินมา อ๋อ แล้วตอนนั้นตอนนั้นคิดยังไงถึงมาเอ้ยคิดยังไงถึงมา
<laughs> รีบตื่น มาที่
มาที่จารุจักรคิดยังไงถึงมา
อ๋อเพราะว่า คือความที่เคยเคยไปแบบนั้นแล้วทีนี้เราก็บอกว่าเอ๊ะเราไม่มีโอกาสที่จะไป จะไปบำเพ็ญตรงไหนเลย
อ๋อ
นอกจากว่าที่ทำงานเนี่ยเราก็รู้นะคะว่าคนไข้ที่ไปไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ทุกทุกทางกายไปแล้วเนาะแล้วก็ทุกทางใจเราว่าเออตอนช่วงนั้นเราก็เหมือนบุญไปหาเรานะคะท่านคนที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยคนที่ทำงานโรงพยาบาลเนี่ยดิฉันคิดตอนที่ทำงานน่ะคิดว่าเนี่ยบุญมาหาเราจนถึงที่เลยเราต้องทำมือถี่ๆทำมือถี่ๆไม่ใช่บุญรอด
ใช่ใช่ อ๋อใช่ ช่วยเรา ให้สมชื่อนะรักเกื้อเนาะ
บุญถี่ๆไว้ค่ะแค่แค่พูดกับเขาดีๆ
อ่าถูกต้องอืม
นะคะ อันนี้ทานยาตามเวลานะคะถ้าลืมแล้วนึกได้ก็ให้รีบทานนะคะคือเราพูดดีๆกับเขาแค่นี้ถามว่าพี่น้องคนพูดดีๆด้วยนี่ดีใจไหมคะ เนาะทักทายกันยิ้มให้กันอะไรแบบเนี้ยค่ะก็
ได้เขาว่าได้ข้อคิดอะไรทำงานชั้นหนึ่งกินข้าวชั้นสองนอนชั้นสาม
ค่ะ อ๋อ ตอนที่สมัยอยู่ที่โรงพยาบาลกลางอะค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลกลางนี่ห้องยาน่ะเขาอยู่ที่ชั้นหนึ่งสโมสรทานอาหารอยู่ที่ชั้นสองแล้วก็ที่พักเราอะอยู่ชั้นสามค่ะแล้วก็วนวนอยู่อย่างนี้แหละท่านชีวิตทั้งชีวิตที่ยี่สิบ
เป็นยังไง อืม
ถึงปีสองแปดสองเก้าสามศูนย์ก็วนอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชีวิตก็เที่ยวเตะไปเรื่อยๆมีวันหยุดตอนนั้นตอนนั้นยังไม่ได้มาที่สวนจตุจักรก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลกลางก็เที่ยวค่ะเที่ยวเสาร์อาทิตย์เที่ยววันหยุดเที่ยวทุกวันเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไป
อืม เจ้าไทย
เที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปหมดค่ะน้ำตกภูเขาทะเล
เออ เออ
ค่ะล่องล่องใต้ขึ้นเหนือไปอย่างเงี้ยค่ะอยู่
เคยไปเชียงใหม่ไหม
ไปค่ะ ไปถึงแม่สายนะคะ
เป็นแม่สายไปถึงจังหวัดเลยไหม
ค่ะ ค่ะก็ไม่รู้อยู่
แล้วยมติดอบายมุขอะไรบ้างอะมีไหม
อบายมุขก็จะมีซื้อหวย
ซื้อหวย
ซื้อหวยซื้อซื้อเสื้อผ้า
เออ
ซื้อเครื่องแต่งตัวแต่ไม่ติดว่าแต่งหน้านะคะแต่
เออ
ซื้อทอง
ซื้อทอง
ซื้อทองนี่เวลาเข้าเข้าทำงานแล้วเนี่ยมันมีโอพิเศษนะ เดือนนี้ออกไปซื้อแหวนสลึงหนึ่งเดือนนั้นออกไปเพิ่มเป็นสร้อยข้อมือสองสลึงตอนนั้นมันยังไม่แพงนะท่านมันแค่มันแค่บาทละสี่ร้อยห้าร้อยใช่ไหมคะแล้วเงินเดือนเราจบใหม่ๆปีหนึ่งหกอ่ะแค่ร้อยหกร้อยเก้าสิบบาท
อืม อ๋ออืม แล้วเอาเงินที่ไหนไปซื้อทองหกร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ ก็เงินพิเศษ
ฮะ
เงินพิเศษ
เงินพิเศษอ่ะ
เงินพิเศษแล้วก็ส่วนหนึ่งก็แบ่งแบ่งให้ทางบ้านแล้วก็เดี๋ยวน้องยังเรียนหนังสืออยู่ก็แบ่งไปทางบ้าน
อ๋อ อ๋อ มีหกร้อยเก้าสิบสำหรับแบ่งให้น้องด้วยนะ <laughs> ไม่ธรรมดา
ค่ะ ก็แล้วแต่ก็บางเดือนเนี่ยไม่ได้ใช้เลยท่านเพราะว่าเดือนเดือนที่แล้วมันเหลืออยู่
อืม อืม
ก็เอานี้ก็ คืนไปให้ทางบ้านบ้าง
แต่มาประทับใจโยมพูดถึงว่า เป็นคนที่ศรัทธาศาสนา จิตมาเจอพ่อท่านแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองเห็นคนไปวัดข้างนอกอ่ะ
ค่ะ
ข้างนอกแล้วก็รับศีลห้า
ค่ะ
ได้เกิดสภาวะจิตตอนเกือบที่เราเลี้ยงเลี้ยงอาบน้ำควายเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ว่าพอมาพบอโศกแล้วใช่ไหมคะปฏิปทาของที่นี่ทำให้เราคิดว่าเอ๊ะ ทำไมข้าง วัดที่เราเคยไปทำไมแบบนั้น เออ
ไปรับศีลห้า
ไปรับศีลไปรับศีลห้าไปวันหนึ่งรับหลายครั้งนะคะที่ข้างนอกเรารับหลายครั้งเดี๋ยวก็มีซุ้งมีซุ้งทักขณะทายติตอนนี้แล้วก็ขอศีลแล้วก็ขอศีลพิธีกรรมแต่ละครั้งแต่ครั้งก็ขอศีลหมดอะค่ะแล้วบอกเอ๊ะแล้วพระศีลไม่หมดแล้วเหรอเอาเอามาทีละห้าข้อทีละห้าข้อแล้วก็กลับไปบ้านก็เห็นเขาทำเหมือนเดิมพระที่บวชไปก็โกนหัวห่มผ้าเหลืองแต่พระที่ ก็ยังเห็นดูหัวดูดูมวยซื้อหวยดูดบุหรี่ ก็ยังทำอย่างนี้อยู่ใช่ไหมคะทีนี้พอเรามาที่นี่แล้วเนี่ยถ้าเรากลับไปทำเหมือนเดิมอย่างโน้นอ่ะเราทำให้เรานึกถึงตอนที่เราเลี้ยงควายเลี้ยงควายอ่ะเย็นอ่ะอาบน้ำให้ทุกวันท่าน
อืม ทำทำไงเลี้ยงควายเลี้ยงไงบ้าง
เลี้ยงควายอ่ะ
อาบน้ำยังไงอ่ะ
เขาปล่อยเขาไปตามตามชีวิตของเขาอะค่ะ
เช้าเช้าปล่อยไปกินหญ้าใช่ไหม อืม
แล้วพอเขาก็ร้อนอะไรเขาก็จะไปนอนโคลน
อ่า
ไปเกลือกโคลนไปนอนบ่อตมไปเคือนปักอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เย็นมาเราก็อาบน้ำให้เขาทุกวันวันรุ่งขึ้นเขาก็เป็นแบบนี้อีก
อ่า
เราก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเราทำแบบนั้น มันก็เหมือนควาย
เหมือนควาย
ค่ะมันก็เหมือนควายอยู่อย่างนั้น
คือคือรับศีลแล้วเนี่ยก็ไปทำผิดเหมือนเดิมเนาะ
เออ ค่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหม
ค่ะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
เออ
ค่ะ
รับให้ศีลทุกวันรับศีลทุกวันแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะทั้งพระทั้งโยมเนาะ
<laughs> เนี่ยพอเรามาอันนี้เราทำอย่างนี้แล้วเราถ้าเรากลับไปอีกเนี่ยจะไปกินคือตอนที่กินมังสวิรัติแล้วอะเราจะไปทานเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์อีกอะไรอีกเงี้ยมันก็เหมือนกันหมดเลยมันก็ไม่พ้นเหมือนควายนั่นแหละ
อืม เหมือนควาย
แล้วก็คิดคิดคิดแบบนี้ค่ะแล้วก็ยืนหยัดมาโดยตลอดจนแม่อะ หัวอกเป็นแม่ใช่ไหมคะเวลาลูกกลับบ้านก็อยากให้ทานของอร่อยๆเนาะ
อ่า
แม่ว่ารู้ว่าชอบอะไรก็จะหามาให้
อ่า
เนี่ยแม่ก็จะทำให้เพราะว่าจากกรุงเทพกลับบ้านเนี่ยแม่จะรู้ว่ากลับบ้านตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะเตรียมเตรียมปลาเตรียมทอดเตรียมหาอะไรไว้ให้จนเมื่อมาทำแบบนี้เรามาปฏิบัติมาเดินทางสายนี้มาทานมังสวิรัติมาทำตัวแบบนี้
อ่า อ่า มากินเจ อ่า
แล้ววันหนึ่งแม่ก็พูดบอกว่าตอนนี้แม่ไม่เป็นทุกข์ โอ้โหใจหนูนะ แม่บอกว่าแม่ไม่เป็นทุกข์ใจแล้วว่าลูกกลับบ้านแล้วจะหาอะไรให้ลูกทาน
เออเป็นคนเลี้ยงง่ายบำรุงง่ายเนาะเออ
ตั้ง ตั้งแต่วันนั้น มีความรู้สึกว่าคือคนต่างจังหวัดมีลูกผู้ชายเขาจะได้บวชใช่ไหมคะ
เออ
เขาถึงจะได้บุญใช่ไหมคะเขาบอกว่าแม่หนูเป็นลูกผู้หญิงขอให้เลือดเนื้อก้อนเนี้ย
เออ
ได้ทำกุศลให้แม่แม่อนุโมทนาเอานะ
เข้าใจว่าบวชบวชคือแทนที่จะไปโกนหัวไม่ต้องโกนหัวแต่ถือศีลกินเจนะรักษาศีลห้าก็คือการบวชใช่ไหมเข้าใจงั้นใช่ไหม
ค่ะ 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 ค่ะโอ้ขอโอ้ขอบวชหัวดำให้แม่นะ
บวชมากี่ปีแล้วล่ะ
ก็ตั้งแต่ปีสองแปดนั่นนะท่าน
สองไปก็สามสิบ เจ็ดปีแล้วเนาะ
สองแปด
สามสิบเจ็ดปีไม่ธรรมดานะ
สองแปด
ถ้าเป็นพระได้สามสิบเจ็ดพรรษาละ
ค่ะ ก็จนพอแม่แม่แบ่งแบ่งมรดกให้เนาะ
<laughs> อ่า
ที่แปลงนี้เป็นชื่อเป็นชื่อของโกสุมกับโกวิทน้องชาย
อืม
แล้วโกวิทเขาก็ได้ได้เดินมาสายนี้แล้วก็บวชแล้วก็ไปอยู่ที่ศีรษะ
อืม
ประมาณพันเกือบพรรษาแล้วก็กลับไปบ้านเขาก็บวชแม่ก็ได้ไปถวายอาหารอย่างเงี้ยอยู่สองปี
อืม
ค่ะแล้วนี่พอนี่แล้วแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ให้ที่เนี่ยผมก็ให้ด้วย
อ๋อร่วมบุญด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะก็เลยสาธุแล้วก็เลยพาพาแม่ไปถวายกับพ่อครูค่ะ
สร้างบุรพาลาโศกเนาะ
ค่ะแล้วก็ได้สร้างบุรพาศพ
สร้างบุร
ค่ะแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งท่านท่านธุดงค์ไปเนี่ยก็จะได้ไปพักท่านมุทุท่านก็ไปถึงท่านเดินไปนะคะ
อ่าพระเตมุทุ
ได้ฟังว่าท่านมุทุเดินท่านเดินธุดงค์ไป ใจก็คิดถูกว่า ขอสักวันหนึ่งนะให้ได้พระอริยะมาตรงนี้
อ่า
<laughs> แล้วท่านก็ไปถึงได้ไม่ได้ไปองค์เดียวด้วยค่ะไปไปหลายองค์ค่ะ
ได้ ท่าน พระเตมุทุ สอนสอนยังไงอ่ะ
แล้วท่านก็สอนว่าบอกว่าคนน้อย ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไร ทรัพย์ทรัพย์ที่อยู่ในดินน่ะ
อยู่ใต้ดิน
อยู่ใต้ดินน่ะยังมีคนเห็น ยังมีคนขดคุ้ยเห็นแต่นี่เราทำอยู่บนดินแท้ๆต้องมีคนเห็น
อืม
ถ้าไม่มีใครเห็นก็เรานี่แหละเห็นท่านก็
อันนี้ลึกนะ ท่านพระเตมุทุพูดได้ลึกมากสละทรัพย์แร่ทองแร่เหล็กแร่น้ำมันอะไรต่างๆอยู่ใต้ดินลึกๆเป็นร้อยเมตรสองร้อยเมตรหรือเป็นปีโลคนหาเจออย่างเรามาทำความดีอ่ะ
<laughs> ค่ะ
สักวันหนึ่งต้องเขาต้องเห็นได้เห็นจนได้ใช่ไหม
ค่ะ
ที่ที่เห็นคือแม่แม่ของโยมโกศลเห็นแล้วเมื่อก่อนก่อนไปทำกินยากนะต้องหาเตรียมอาหารอย่างเลิศหรูให้พอไปทำก็สบายใจอะไรก็กินได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนมีวานะก้าวกินง่ายอยู่ง่ายต่างๆ
ค่ะ
เนี่ยจะมีอะไร
หมดเวลาใช่ไหมคะ
พูด มาหมดเวลาแล้วเนาะ
ค่ะก็ขอฝากกับพี่น้องนะคะว่า วินาทีนี้นาทีนี้ ชั่วโมงนี้วันนี้สัปดาห์นี้เดือนนี้มันผ่านไปเร็วนะคะเนี่ย มันผ่านไปเร็วก็ขออย่าให้พี่น้องประมาทนะคะ บุญมาแค่ไหนเราก็สะสมเอาพ่อบอกว่าไม่มีบุญแต่เขาก็ยังพูดถึงบุญเพื่อให้มันเป็นกุศล ส่งเราไป ตามพ่อไป ทุกภพทุกชาติ ขอ ขออาราธนา พ่อครูอยู่กับลูกๆ ไปโดนโดน <laughs> ค่ะขอเจริญธรรมทุกท่านเลยค่ะ
สาธุ เอาก็ก่อนจบนะเอา ปัจฉิมโอวาทของพระเจ้าบอกว่าสังขารทั้งหลายมีการเสื่อมเป็นธรรมดาพวกเธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเธอ เจริญธรรม